มังกรหยกภาค สอง ปี สองพันสิบสี่ ตอนที่ ยี่สิบสาม ลี้หมกโช้วกลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้นางได้ดูถูกเกาะดอกท้อว่าใช้คนจำนวนมากมารุมเล่นงานนางทำให้อึ้งเอี๊ยะซือไม่ขอยุ่งกับการต่อสู้ในครั้งนี้ เขาจึงได้ฝึกฝนวิชาให้กับเอี้ยก้วย เพื่อให้เอี้ยก้วยต่อสู้แทนศิษย์ของเกาะดอกท้อ และการพบเจอกับเฟิงมูฟงจะช่วยเหลือทุกๆคนได้หรือไม่ ไปรับชมรับฟังกันได้เลย ก่อนจะไปรับชมรับฟังกัน เรานั้นก็อยากจะขอเพียงหนึ่งไลค์แค่เพียงกดรูปมือที่อยู่ใกล้ๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา เฟิงมูฟงไม่ต้องการการชดเชยจากอาจารย์แล้ว ตอนนี้อยากจะตอบแทนบุญคุณอาจารย์ทั้งชีวิตนี้ก็คงไม่พอ เขาจะไม่ยอมให้ลี้หมกโชทำร้ายศิษย์น้องของเขาอย่างแน่นอน ลี้หมกโชคิดว่าเฟิงมูฟงคงจะไม่ได้เก่งกาจอะไรนะ และพูดจาดูถูกอึ้งเอียซือไปอีกอย่างต่อเนื่อง หมดความอดทนแล้วเฟิงมูฟงได้ยินคำดูถูกอาจารย์จากลี้หมกโชมามากพอ เขาไม่อยู่เฉยแน่ๆ จึงได้นำอาวุธของตนออกมาต่อสู้ นั่นก็คือค้อนที่เขาใช้ตีเหล็กก่อนหน้านี้ แต่ที่พิเศษก็คือมันติดไฟได้ด้วย การต่อสู้ระหว่างเฟิงมูฟงกับลี้หมกโชก็ได้เริ่มต้นขึ้น เฟิงมูฟงใช้ค้อนที่ติดไฟนั้นทุบไปทุกๆที่ พลังทำลายล้างของค้อนนั้นรุนแรงยิ่งนัก แถมยังมีไฟที่ติดค้อนอีกด้วย เมื่อเปลวไฟนั้นโดนเสื้อผ้าของลี้หมกโช เปลวไฟก็พร้อมที่จะเผาไหม้ทุกสิ่ง และทำลายทุกอย่างอยู่แล้ว จึงทำให้ลี้หมกโชเสียเปรียบ นางสงสัยว่าหากสู้กันด้วยฝีมือเขาจะสู้นางได้ไหม เฟิงมูฟงเองก็คิดว่าตัวเองนั้นก็คงสู้นางแบบไร้อาวุธไม่ได้แน่ๆ เอี้ยก้วยเห็นเสื้อผ้าของนางถูกไฟเผาไหม้ไปบางส่วน อาจจะดูโป๊ไปบ้าง จึงเอาเสื้อที่เทียเองตัดให้เขาก่อนหน้านี้ให้ลี้หมกโชเพื่อปิดบังร่างกาย เฟิงมูฟงบอกว่าถ้านางได้เจอกับศิษย์พี่เขาแล้วก็นางจะสู้ศิษย์พี่เขาไม่ได้แน่นอน ลี้หมกโชสบประมาทว่าอึ้งเอียซือนั้นก็คงไม่ได้เก่งกาจอะไรมากนัก นางตั้งใจอยากจะสู้กับอึ้งยง แต่ดูท่าทางแล้วอึ้งยงก็คงไม่เท่าไรเช่นกัน เอี้ยก้วยเลยจำลองเหตุการณ์และการต่อสู้ระหว่างลี้หมกโชที่สู้กับวิชาที่เขาได้ร่ำเรียนมาจากอึ้งเอียซือให้นางเห็นภาพทุกกระบวนท่าของนางนั้นถูกกระบวนท่าของอึ้งเอียซือสกัดเอาไว้ได้ทั้งหมด แม้แต่ในภาพจำลองของนางก็ยังสู้ไม่ได้ เมื่อนางเห็นดังนั้น จึงยอมรับความจริงแล้วก็ได้จากไป ตอนนี้มองโกกำลังบุกเข้ามา ชาวเมืองซ่งต่างต้องพากันลำบากแน่ๆ เฟิงมูฟงอยากให้เอี้ยก้วยลงเป็นทหารเพื่อต่อต้านมองโก แต่เอี้ยก้วยไม่อยากเข้าร่วมเพราะเขายังต้องตามหาเซียวเหล่งนึ่งให้เจอ และอีกอย่างขุนนางซ่งส่วนใหญ่ก็เป็นคนไม่ดี เขาก็เลยไม่อยากช่วยเหลือ ต่างคนต่างความคิด แต่ถึงอย่างนั้นเฟิงมูฟงก็จะเข้าร่วมกับกองทัพมองโก อย่างน้อยๆ ก็จะได้เข้าไปสืบหาข้อมูลในนั้น เขาฝากเทียเองไปบอกอึ้งเอซือด้วย ว่าตัวเขานั้นจะไม่ลืมบุญคุณของอาจารย์เลย การที่เขาเข้าไปในกองทัพมองโกครั้งนี้ อยากจะจัดการทหารหรือแม่ทัพของมองโกให้ได้สักคน แล้วพวกเขาก็บอกลาแล้วจากกันไป ทุกๆคนกลับมายังที่พัก เทียเองสงสัยว่าทำไมเอี้ยก้วย ถึงได้เอาเสื้อที่นางตัดให้ไปให้ลี้หมกโช แต่สถานการณ์มันบีบบังคับ เขาจึงจำเป็นต้องทำแบบนั้น ในตอนนี้ถึงแม้ว่าเขาจะต้องใส่เสื้อผ้าเก่าๆก็ไม่เป็นไร เพราะเสื้อผ้าที่เขาใส่อยู่นั้นเซียวเหล่งนึ่งเองก็เป็นคนตัดให้กับเขา แต่คิดดูแล้วเหมือนสิ่งที่เขาทำไปจะผิด เทียเองนางอาจจะเสียใจก็ได้ ที่เขาไม่ได้รักษาน้ำใจของนาง เขานั้นจึงได้แก้สถานการณ์ด้วยการขอคำนับเทียเองเป็นศิษย์พี่ นางก็เลยลืมเรื่องเก่าไป และไม่ได้ยอมรับเขา แต่ถึงอย่างนั้นก็ต้องเป็นไปตามลำดับ เอี้ยก้วยก็เป็นศิษย์ของอึ้งเอียซือเหมือนกัน ถึงจะเป็นแค่บางช่วงเวลาก็ตาม แต่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ข้อสรุปในเรื่องนี้ พวกเขาจึงท้าประลองกัน ทั้งสองคนต่อสู้กัน เทียเองเป็นฝ่ายได้เปรียบหรือว่าเอี้ยก้วยแค่ออมมือให้เฉยๆ เล็กบ่อซางก็เข้ามาทักทายทั้งสองคน เล็กบ่อซางกับเอี้ยก้วยมาดูอาการของซาโก นางยังไม่ดีขึ้นเลยเมื่อนางเห็นเขานางก็เรียกว่าผีหลอกผีหลอกอีกแล้วทำให้เอี้ยก้วยสงสัยกับเรื่องราวที่คาใจก่อนหน้านี้ตกดึกคืนนั้นเอี้ยก้วยมาถามซาโกว่าใครเป็นคนสังหารพ่อของเขาแต่ซาโกยังคงกลัวกับเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นนางบอกว่าท่านอาของนางใส่เสื้อผ้าที่มีพิษเมื่อพ่อของเอี้ยก้วยไปสัมผัสโดนก็ทำให้เขานั้นตายไปเอี้ยก้วยยังคงสงสัยและเค้นถามนางว่าท่านอาของนางคือใครกันแน่สุดท้ายแล้วเขาก็ได้รู้ว่าท่านอาที่ซาโกพูดก็คืออึ้งยงนั่นเองมันทำให้เขาเจ็บปวดมากที่ผ่านมาก้วยเจ๋งและอึ้งยงเลี้ยงดูและทำดีกับเขามานานหลายปีและเขาก็ต้องอยู่กับคนที่ฆ่าพ่อของเขามานานมากแล้วเช่นกันเมื่อรู้ความจริงแล้วเอี้ยก้วยก็อยากจะไปแก้แค้นแทนพ่อใครจะห้ามเขาก็ไม่ยอมฟังเทียเองจึงได้ติดตามเพื่อไปตามหาเอี้ยก้วยกลับมาเอี้ยก้วยเดินออกไปกลางแม่น้ำอย่างไร้จุดหมายในใจของเขานั้นมีทั้งความแค้นและความเจ็บปวดรุ่งเช้าเทียเองมาเป่าขลุ่ยอยู่ใกล้ๆกับเอี้ยก้วยเมื่อเขาตื่นขึ้นมาเขาสงสัยว่านางมาที่นี่ได้อย่างไรเมื่อคืนนางตามหาเขาจนเจอและพาเขาออกจากป่ามานอนพักที่บริเวณนี้เทียเองนั้นเตือนสติเอี้ยก้วยหากคิดจะแก้แค้นนางนั้นก็จะไม่ห้ามเขาแต่นางให้ความคิดเห็นกับเขาว่าหากจะแก้แค้นก็ต้องมั่นใจว่าจะไม่แก้แค้นผิดคนการแก้แค้นรอสิบปีก็ยังคงไม่สายเมื่อเวลาผ่านไปก็จะช่วยให้มีการไตร่ตรองและคิดมากขึ้นในตอนนั้นทุกอย่างก็อาจจะชัดเจนเอี้ยก้วยขอขอบคุณเทียเองเขาเข้าไปกอดนางนางเองก็อยากจะกอดเขาแต่ก็ต้องหักห้ามตัวเองเอาไว้ส่วนเอี้ยก้วยก็บอกลานางเพื่อจะไปแก้แค้นในหมู่บ้านมีหญิงสาวคนหนึ่งมาแสดงมายากลให้ชาวบ้านดูทุกคนต่างตื่นเต้นและชอบใจมากเมื่อการแสดงจบลงหญิงสาวก็เก็บเงินจากคนดูและก็กำลังจะจากไปแต่ตอนที่นางจะไปนั้นมีชายแก่คนหนึ่งที่ยืนมองนางอยู่เขาเพิ่งจะรู้สึกสนุกไม่รู้ว่าความรู้สึกของเขานั้นช้าเกินไปหรือเปล่าเขาเข้าไปชื่นชมนางและขอให้นางสอนวรยุทธ์ให้กับเขาแต่นางไม่ยอมสอนให้กับเขาถึงอย่างนั้นเขาก็ตามตื้อนางหากนางสอนวรยุทธ์เมื่อก่อนหน้านี้ให้กับเขาเขาจะยอมนางทุกอย่างดูท่าทางเขาก็เป็นคนแปลกๆมีท่าทางแปลกๆแต่เขาก็ตามตื้อนางไม่เลิกนางบอกว่าหากเขาจะเรียนวิชาก็ต้องแต่งงานกับนางเท่านั้นซึ่งเป็นกฎของตระกูลนางผู้เฒ่าคนนั้นจึงเปลี่ยนให้ตัวเองเป็นชายหนุ่มแต่ถึงอย่างนั้นท่าทางของเขาก็ยังแปลกๆอยู่ดีนางคิดว่าเขานั้นบ้าแน่ๆแต่เขาอยากเรียนรู้วิชาจากนางจึงขอบอกนางว่าเขารักนางมากรักจากภายในเมื่อนางได้ยินนางก็รักเขาเลยทันทีเพราะพ่อของนางเคยบอกไว้ว่าหากมีคนบอกกับนางว่ารักนางจากภายในคนคนนั้นก็คือคนที่เหมาะสมกับนางแล้วนางก็ยังได้เฉลยอีกว่าที่ผ่านมานั้นนางไม่ได้เสกของออกมาแต่สิ่งที่นางทำมันคือมายากลเท่านั้นเมื่อเขารู้ดังนั้นจึงไม่อยากจะยุ่งกับนางแล้วก่อนหน้านี้นึกว่านางมีพลังวิเศษเสกของได้เมื่อรู้ว่านางทำไม่ได้เขาจึงจะรีบหนีจากนางไปแต่มันคงไม่ง่ายอย่างนั้นเพราะว่านางตามเขาไม่หยุดเลยการแต่งงานไม่ใช่เรื่องล้อเล่นจะมาพูดเล่นๆได้อย่างไรนางยังตื้อเขาไม่เลิกในตอนนั้นเซียวเหล่งนึ่งกำลังหาหน่อไม้แถวนั้นอยู่พอดีผู้เฒ่าในร่างชายหนุ่มจึงบอกว่าเซียวเหล่งนึ่งเป็นภรรยาของเขาเขาจับตัวนางเอาไว้เพื่อให้เล่นไปตามบทเซียวเหล่งนึ่งอยากจะขัดขืนแต่เมื่อลองแล้วก็รู้สึกว่าคนคนนี้มีวรยุทธ์ที่สูงมากไม่ขัดขืนน่าจะดีกว่าแต่ก็ตามน้ำไปก็น่าจะพอผู้เฒ่าในร่างชายหนุ่มพยายามจะหนีจากหญิงสาวเล่นมายากลแต่กิ่งไผ่ได้เกี่ยวหน้ากากของเขาออกและเปิดเผยโฉมหน้าที่แท้จริงหญิงสาวที่เล่นมายากลก็ตกใจมากที่เห็นว่าเป็นชายหนุ่มที่แท้ก็คือเฒ่าลามกก่อนหน้านี้นางจึงได้เก็บของแล้วหนีไปผู้เฒ่าจึงได้ปล่อยตัวเซียวเหล่งนึ่งแต่เขาก็ขออาหารนางกินเซียวเหล่งนึ่งที่ไม่กินเนื้อจึงจะย่างหน่อไม้ให้เขากินเขาจึงติดตามนางกลับไปยังที่พักเซียวเหล่งนึ่งพักอยู่ในถ้ำน้ำแข็งผู้เฒ่าสงสัยว่าทำไม นางมาอาศัยอยู่ที่นี่ นางให้เขานั้นย่างหน่อไม้กินเอง และนางก็ขอตัวไปนอนเซียวเหล่งนึ่งนอนบนเชือกเส้นเดียวเหมือนเคย ผู้เฒ่าเห็นดังนั้นก็รู้สึกตื่นเต้น อยากจะให้นางสอนการนอนแบบนี้ให้เหมือนกัน แต่ว่าเซียวเหล่งนึ่งก็หลับไปแล้ว ผู้เฒ่าคิดว่านางทำได้ เขาก็คงทำได้เช่นกัน และลองไปทำดู แต่ว่าพยายามอยู่นานก็ไม่สามารถนอนบนเชือกเส้นเดียวเหมือนกับนางได้ ผู้เฒ่าจึงขอร้องให้นางนั้นสอนการนอนบนเชือก หากนางยอมสอนให้เขา เขาจะคำนับนางเป็นอาจารย์ ผู้เฒ่าตามตื้อจนเซียวเหล่งนึ่งยอม หากจะฝึกวิชาของสำนักสุสานโบราณ ก็จะต้องละทิ้งความรู้สึกและอารมณ์ให้หมดสิ้นไป เมื่อผู้เฒ่ารู้ว่านางมาจากสุสานโบราณก็ยิ่งตื่นเต้น เขาก็ไปอวดวิชาของสำนักฉวนจิน นางดูก็รู้ว่าเป็นวิชาของฉวนจิน เขาและนางประลองกัน แต่ผู้เฒ่าที่ใช้วิชาของฉวนจินนั้นสู้นางไม่ได้ ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังไม่ยอมแพ้ ผู้เฒ่าที่แท้เขาก็คือจิวแปะทงเฒ่าทารก เขาสงสัยว่าทำไมนางไม่อยู่ที่สุสานโบราณ และสงสัยอีกว่าเอี้ยก้วยนั้นเป็นใคร เพราะว่าพอพูดถึงเอี้ยก้วยนางก็เศร้าทันที จิวแปะทงอยากให้นางเล่าเรื่องราวให้ฟัง หากมีสิ่งใดที่เขาช่วยได้เขาก็จะช่วย เซียวเหล่งนึ่งจึงเล่าเรื่องราวให้จิวแปะทงรับฟัง นางสงสัยว่าทำไมนางถึงจะรักกับเอี้ยก้วยไม่ได้ แต่ดูเหมือนว่าจิวแปะทงจะสนใจแต่เรื่องการฝึกวรยุทธ์เพียงอย่างเดียวเท่านั้น เขาไม่ค่อยได้สนใจเรื่องที่นางเล่ามาเลย เซียวเหล่งนึ่งจึงรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจนางเลย เช้าวันต่อมาเซียวเหล่งนึ่งออกมาเดินที่ธารหิมะ นางยังเก็บตุ๊กตาสลักของเอี้ยก้วยเอาไว้ เมื่อเอาขึ้นมาดูก็ทำให้นางคิดถึงเอี้ยก้วยอยู่เสมอ คิดถึงช่วงเวลาที่ได้ใช้ร่วมกัน นางคิดถึงเขามากอยากจะอยู่กับเอี้ยก้วย และนางยังคงสงสัยว่าทำไมใครๆก็ต้องกีดกันนางกับเขา ทำไมทุกคนต้องขัดขวางความรักของเรา ยิ่งคิดยิ่งเจ็บปวด นางจึงได้รับบาดเจ็บจากภายใน คงเพราะนางนั้นมีความทุกข์กับเรื่องนี้มากจริงๆ แล้วนางก็หมดสติไป อยู่กลางธารหิมะแห่งนั้น ธารหิมะบริเวณแถวนี้กว้างใหญ่นัก มีผู้คนใช้เป็นการเดินทางอยู่ด้วย ในตอนนั้นท่านเจ้าหุบเขาได้ใช้สุนัขลากเลือดมาตรงที่นางหมดสติอยู่พอดี เมื่อเขาเห็นเซียวหลิงนึ่งก็ได้ลงมาช่วยเหลือนางเอาไว้ พอเขาเห็นนางก็ตะลึงในความงดงามของนาง ใครเห็นนางก็ต้องตะลึงทั้งนั้น เพราะนางงดงามเหมือนกับเทพธิดา แต่ตอนที่นางได้รับบาดเจ็บจนลมปราณของนางแตกซ่านนั้น ท่านเจ้าหุบเขาจึงได้ช่วยเหลือนางเอาไว้ พวกเขาพานางกลับไปยังที่พัก และช่วยดูแลรักษานาง เซียวเหล่งนึ่งได้รับการรักษาจากท่านเจ้าหุบเขา และพวกเขาก็เฝ้าดูนางอย่างไม่ห่าง ในตอนนั้นลูกสาวของท่านเจ้าหุบเขาก็เข้ามาทักทาย เมื่อนางเห็นเซียวเหล่งนึ่งก็สงสัยว่านางนั้นเป็นใคร ท่านเจ้าหุบเขาจึงได้เล่าเหตุการณ์ให้ลูกสาวของเขาฟัง และให้ลูกสาวออกไปก่อน ตอนนี้ชีพจรของเซียวเหล่งนึ่งเริ่มแย่ลงเรื่อยๆ ท่านเจ้าหุบเขาจึงให้นำค้างคาวหิมะออกมาเพื่อช่วยเหลือนาง ศิษย์ของเขาอีวังไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่ กว่าจะหาค้างคาวหิมะมาได้นั้นยากลำบากมาก แต่การช่วยเหลือชีวิตคนนั้นสำคัญมากกว่า ยังไงก็ต้องช่วย เมื่อเซียวเหล่งนึ่งได้รับการรักษาอาการของนางก็ดีขึ้น ท่านเจ้าหุบเขาก็รู้สึกยินดีที่นางปลอดภัย เซียวเหล่งนึ่งฟื้นได้สติแล้ว นางสงสัยว่าทำไมนางถึงได้มาอยู่ในที่แปลกๆแบบนี้ นางออกมาเจอดอกไม้ที่สวน และรู้สึกว่าดอกไม้ที่นี่สวยงามมากๆ และกำลังจะไปจับดอกไม้ ท่านเจ้าหุบเขาที่มาเห็นเข้าจึงได้ห้ามนางเอาไว้ได้ทัน เพราะดอกไม้ของที่นี่เป็นดอกไม้มีพิษที่นี่ คือหุบเขาไร้รัก และตัวของเขาเองก็คือกงซุนจี้ เป็นเจ้าหุบเขาแห่งนี้ นางขอบคุณเขาที่ได้ช่วยเหลือชีวิตนางเอาไว้ เมื่อเขาถามชื่อของนาง นางไม่ได้บอกชื่อแท้จริงออกไป แต่นางบอกว่านางแซ่หลิว กงซุนจี้ใช้กำลังภายในช่วยรักษาเซียวเหล่งนึ่งนั่นทำให้อาการของนางดีขึ้นในตอนนั้นลูกสาวของเขาลี่เออร์ก็เข้ามาทักทายทั้งสองคนและทำอาหารมาให้เซียวเหล่งนึ่งเซียวเหล่งนึ่งรู้สึกเกรงใจที่ได้รับการช่วยเหลือจากกงซุนจี้แล้วยังต้องลำบากให้ลี่เออร์ส่งอาหารให้นางอีกแต่ว่าลี่เออร์นางไม่ได้คิดอะไรนางกลับรู้สึกดีใจเสียอีกที่มีคนเข้ามาในหุบเขาไร้รักแห่งนี้แล้วเรื่องราวตอนที่ยี่สิบสามก็ได้จบลงความกตัญญูนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรลืมถึงเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนแค่รู้ไว้ว่าใครเคยช่วยเหลือเราหากมีโอกาสสามารถทดแทนได้อาจจะไม่ได้ทำสิ่งเดียวกันกับที่เขาทำให้เราแต่เราก็สามารถทดแทนในเรื่องอื่นๆได้เช่นกันเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับมังกรหยกภาคสองปีสองพันสิบสี่ตอนที่ยี่สิบสามผู้เฒ่าจิวแป๊ะทงเป็นใครมาจากไหนทำไมเขาถึงได้มีวิชาของสำนักฉวนจินกงซุนจี้เขานั้นมีจุดประสงค์อะไรนอกเหนือจากการช่วยเหลือเซียวเหล่งนึ่งหรือไม่ตัวเขานั้นจะเป็นคนดีหรือไม่ดีหุบเขาไร้รักแห่งนี้ดูแล้วก็มีท่าทางแปลกๆเซียวเหล่งนึ่งจะออกไปจากหุบเขาไร้รักแห่งนี้ได้หรือไม่หากทุกคนคิดเห็นกันอย่างไรสามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าคุณชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมและรับฟังคลิปจนจบขอให้รับชมรับฟังคลิปกันอย่างมีความสุขรักษาสุขภาพกันด้วยและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ